สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 10 ตุลาคม 2565 ให้กับคน 7 วันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์3ใบนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์มี 4 เหรียญนะคะ มี1เหรียญโตๆนะคะนะ และสุดท้ายเป็น Hangman นะคะเขาบอกคนวันอาทิตย์วันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการ manage การใช้เงินบางคนมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆเข้ามาด้วยนะคะนะบางคนได้เงินก้อนนะคะบางคนก็ได้ตังค์นั่นแหละนะคะนะแต่ระวังเรื่องของสุขภาพนะคะความคิดนะความวิตกกังวลความทุกข์ใดๆนะคะอาจจะมีเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดเอ็นปวดข้อปวดกระดูกหรือปวดศีรษะไมเกรนก็ได้นะคะนะต้องรอสักระยะหนึ่งนะมันก็จะหายไปเองนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ไพ่บอกว่า ผู้ใหญ่ดีนะคะ ผู้ใหญ่นะคะชาวต่างชาติทำอะไรกับผู้ใหญ่ทำอะไรกับชาวต่างชาติดีนะคะนะบางคนอาจจะมีเรื่องของการงานที่ดีมั่นคงเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะคะตามนั้นเลยนะคะ <coughs> ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ3ใบนะคนวันจันทร์มี6ดาบนะคะ มี9ถ้วยนะคะ มี7เหรียญนะคะเขาบอกคนวันจันทร์นี่นะเรื่องของ6ดาบนะคะเขาบอกว่าสถานการณ์ทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปทางที่ดีค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ดีขึ้นแน่นอนนะคะ9ถ้วยก็มีความเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะนะอยากกินอะไรได้กินนะคะมีลาภปากนะคะนะระวังเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะคะนะอาจจะเพิ่มขึ้นได้นะคะ7เหรียญนะเขาบอกช่วงนี้รออะไรก็ยังคงต้องรอไปก่อนนะคะหรือว่าการลงทุนลงแรงในช่วงนี้นะมันยังไม่ค่อยเห็นผลหรอกแต่ว่ามันจะให้ผลในระยะยาวทีเดียวนะคะตามนั้นเลยขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ระวังเรื่องของ หมากัดแมวข่วนมีดบาดกระดาษบาดนะคะคมเขี้ยวคมเล็บคมสัตว์หรือว่า ของมีคมต้องระวังนะคะวันนี้อาจมีเลือดตกยางออกขยับเหล็กดัดฟันนัดหมอถอนฟันตัดดัดฟันอะไรก็ว่าไปนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของความรู้สึกทางใจนะคะอกหักรักคุดตุ๊ดเมินนะคะถ้ามีเรื่องของความเจ้าชู้กุ้มกลิ่นวันนี้เตรียมตัวได้เลยนะคะผิดหวังแน่นอน <laughs> นะคะก็ต้องระวังเรื่องของความเจ้าชู้นะคะนะไม่ได้นะกิ๊กกักไม่ดีนะคะนะ3ดาบอย่างนี้นะคะก็คือมันไม่ดีนั่นแหละนะมันไปมันก็จะไม่สมหวังหรอกนะคะนะตามนั้นต่อไปคนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมี Emperor นะคะ3เหรียญนะ นะคะและ 5ดาบนะคะเขาบอกคนวันอังคารวันนี้เนาะชาวต่างชาติหรือผู้ใหญ่มักจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะนะหรือเขาบอกว่าวันนี้นะอาจจะมีทั้งโชคลาภแล้วก็ต้องมีการมีเรื่องของภาระหน้าที่นะคะนะต้อง เขาบอกว่ามาตามกันมาติดๆเลยนะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะนะแล้วก็เรื่องการเงินก็ดีนะคะบางคนอยากเซ็นเอกสารสัญญาอะไรใดๆวันนี้จะได้เซ็นนะคะงานพรูฟสำเร็จง่ายนะคะแต่รู้ไหมบางที คุณได้งานนะเพื่อนคุณงอนคุณ นะคะนะคะคุณได้งานแต่เพื่อนไม่ชอบไม่ค่อยพอใจหันหลังเดินสะบัดตูดปิดๆหนีไปเลยนะทนดูไม่ได้นะคะนะก็ตามนั้นนะคะนะเขาบอกคุณอย่านอยนะคะนะเดี๋ยวก็จะผ่านไปทำอะไรได้ก็ทำนะคะตามนั้นเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ ระวังเรื่องของความคิดวิตกกังวลหรือจิตตกนะคะเรื่องเดิมๆเก่าๆวนเวียนอยู่ในหัวนะคะ move on ไม่ได้กับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องที่ยังต้องคิดต้อง คิดถึงหรือว่าชอบเก็บมาคิดเองนะคะนะซึ่งมันไม่ดีเลยนะคะระวังเรื่องของความคิดค่ะความนอยพารานอยต่างๆนะคะตามนั้นนะคะต่อไปคนวันพุธนะคะ คนวันพุธก็มี Temperance นะ มี6ดาบด้วยนะคะ แล้วก็4ถ้วยนะเขาบอกคนวันพุธมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการ movement move on โยกย้ายนะคะนะมีเรื่องของการโยกย้ายถิ่นฐานบางคนย้ายบ้านบางคนย้ายที่ทำงานนะคะบางคนมีความเปลี่ยนแปลงในองค์กรเล็กๆน้อยๆนะแต่หลังจากนี้รู้ไว้เลยว่ามันดีแน่นอนวันนี้คุณอาจจะมีเรื่องของความวิตกกังวลนะคะเป็นได้ดั่งใจหงุดหงิดงูงี้หรือว่าปวดท้องปวดไส้ไม่สบายได้นะคะถ้าไม่เป็นที่คุณก็จะเกิดขึ้นที่บริวารนะคะนะไพ่ทักพิเศษออกมาเป็น The Lover นะคะวันนี้คู่ดีนะหรือบางคนนะคะนะอาจจะมีเวลากับคู่มากเป็นพิเศษว่าจะเป็นคู่เพื่อนคู่ชีวิตคู่สมรสคู่รัก มันก็เหมือนกันไหมนะคะนะคู่หุ้นส่วนคู่ partner ดีหมดนะคะอาจจะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นหรือบางคนวันนี้มีกิจการงานใหม่นะคะบางคนอาจจะต้องเซ็นเอกสารอะไรสักอย่างในวันนี้นะคะบางคนอาจชวนเพื่อนร่วมทุนร่วมหุ้นเปิดร้านขายเต้าน้ำเต้าหู้อะไรก็ว่าไปนะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ3ใบ คนวันพฤหัสมี The World นะคะ มี The Sun ดูสิโอ้โหวันพฤหัส สดใสซับซ่านะคะแล้วก็ King Cup ไพ่สวยนะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะคะหลังจากที่งงงวยมาหลายวัน <laughs> นะคะวันนี้ฟื้นแล้วนะคะนะมี The World อย่างนี้นะคะก็มีเทวดาคอยอวยชัยให้พรวันนี้ทำอะไรดีไปหมดค่ะนะคะนะมีความอุดมสมบูรณ์ดีบางคนนะบางคนตั้งครรภ์จริงๆค่ะได้เด็กวันนี้นะคะมีลูกนะคะนะก็ลองตรวจครรภ์ดูคุณผู้หญิงคนไหนอยากได้บุตรได้ ลูกก็ลองตรวจครรภ์ดูนะคะนะบางคนก็นะคะวันนี้อาจจะมีเรื่องของการต่างประเทศนะคะนะ ได้รับการติดต่อจากชาวต่างชาติต่างภาษาใดๆนะคะบางคนก็อาจจะแบบว่า มีเรื่องของความสำเร็จยินดีทำอะไรวันนี้ก็จะมีออร่าปังนะคะแล้วก็แถมยังมีคนคอย support ช่วยเหลือให้กำลังใจดีไปหมดค่ะวันนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบ ดูสิได้เฉลิมฉลองจริงอะเนาะวันนี้ทำอะไรก็สำเร็จดีนะคะนะตามนั้นเลยเพราะฉะนั้นรีบทำวันนี้นะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะ คนวันศุกร์มีอัศวินถือไม้เท้านะคะ มี1ถ้วยนะคะ และ6ถ้วยนะคะวันศุกร์ไพ่ดีนะวันนี้นะคะเขาบอกคนวันศุกร์วันนี้นะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นก็ได้นะคะถ้าคุณไม่ไปอาจจะมีคนมานะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารมีข่าวคราวจากต่างถิ่นต่างแดนไกลหรือว่าอาจจะมีข่าวเรื่องงานที่คุณรออยู่ก็ได้นะคะวันนี้อาจได้รับโชคได้พบรักนะคะการเดินทางอาจได้พบคู่นะคะคู่อาจจะมีอายุต่างวัยกว่ากันอาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะหรือได้พบเจอกับเดินทางและพบเจอกับคนที่เคยอยู่ในพื้นที่แอเรียเดียวกันมาก่อนนะคะนะอาจจะพบเจอกับคนรักที่เหมือนกับว่าไงอ่ะเคยอยู่ในพื้นที่แอเรียเดียวกันก็ได้นะคะตามนั้นนะคะนะดีค่ะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย เนี่ยนะคะนะอุดมสมบูรณ์ดีนะคะวันนี้นะคะนะระวังเรื่องของ ความ น้ำหนักจะขึ้นก็แล้วกันแล้วก็ความเจ้าชู้กุ้มกิ่มเนาะนะคะระวังแค่นี้นะคะอย่างอื่นดีหมดเลยนะคะต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์3ใบนะคะคนวันเสาร์มี9เหรียญนะคะ มี The Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็6ดาบนะเขาบอกคนวันเสาร์วันนี้มีโชคนะคะเรื่องของสมบัติการเงินนะคะใดๆนะคะนะอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงก็ได้จากมรดกก็ได้นะคะนะหรือ คุณอาจได้รับเงินปันผลนู่นนี่นั่นอะไรของคุณนะคะตามนั้นเลยนะคะนะเขาบอกว่าทุกอย่างในวันนี้นะคะบางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางด้วยก็ได้นะคะบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่มันดีขึ้นเรื่อยๆตอนนี้นะคะทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดีในวันนี้ค่ะโชคชะตายังไม่หยุดนิ่งยังคงหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะนะตอนนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย ไพ่บอกว่าระวังเรื่องของความไม่สบายระวังเรื่องของเวรเก่ากรรมเก่าระวังเรื่องของการผิดศีลผิดธรรมระวังเรื่องของความอยากได้อยากมีระวังเรื่องของชู้สาวนะคะตามนั้นเลยนะระวังคนมาหลอกมาลวงมาล้วงหัวใจมาหลอกกินตับคนมาพูดจาปากหวานๆน่ะเชื่อไม่ได้ แค่นั้นจบนะคะจบแล้ว7วันเกิดเป็นยังไงกันบ้างอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ